โรงเรียนบางไผ่ราษฎร์สงเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ 4 ตำบลบางไผ่ อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ก่อตั้งขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2446 ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญานรานังรัตนัง ปัญญาเป็นสิ่งประเสริฐ คำขวัญของโรงเรียน เรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม อักษรย่อของโรงเรียนคือ บข. สีประจำโรงเรียนคือสีชมพูและสีเหลือง สีชมพูหมายถึง สีแห่งความรักความสมัครสมานสามัคคี เป็นสัญลักษณ์ของการมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้มีน้ำใจ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความสามัคคี เพื่อกันอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สีเหลืองหมายถึง สีแห่งภูมิปัญญา ความเฉลียวฉลาด สุขุมรอบคอบ เป็นสัญลักษณ์ของการมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้แสวงหาความรู้ในการพัฒนาตนเองในด้านสติปัญญา ต้นไม้ประจำโรงเรียนคือต้นไผ่ อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ มารยาทดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม มีการแบ่งโครงสร้างในการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่ายคือ ด้านการบริหารงานวิชาการ ด้านการบริหารงานงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารงานบริหารทั่วไป มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 19 คน ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ ผู้เรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณธรรม จริยธรรม บนพื้นฐานปรัชญาของหลักเศรษฐกิจพอเพียง จากวิสัยทัศน์ดังกล่าว จึงนำมาซึ่งการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ครู บุคลากรในโรงเรียน ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในกระบวนการทำงานของผู้บริหารให้การสนับสนุนเป็นขวัญกำลังใจ ครูมีจิตวิญญาณของความเป็นครู เป็นแบบอย่างที่ดี มุ่งมั่นในการทำงาน เสียสละอุทิศตนเพื่อประสิทธิภาพในการทำงาน นักเรียนได้รับการปลูกฝังความรับผิดชอบ รู้จักหน้าที่ของตนเอง ผู้นำชุมชนในท้องถิ่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียนและศิษย์เก่า ร่วมกันดูแลนักเรียน โดยให้ข้อเสนอแนะ มีส่วนร่วมกับกิจกรรมของโรงเรียน โดยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบางไผ่ราษฎร์สงเคราะห์ ก้าวต่อไปเราจะมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาเพื่อสร้างนักเรียนที่มีคุณภาพและเป็นทรัพยากรที่สำคัญต่อการพัฒนาชุมชนตลอดจนประเทศชาติต่อไป ภายใต้แนวคิดโรงเรียนของชุมชนเพื่อพัฒนาคนในท้องถิ่น